ครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ พบกับพวกเรานะครับ จากซีรีส์นิติแมนแฟนวิศวะนะครับ ผมจอมรับบทเป็นจินครับ
ผมโน่รับบทเป็นบีบอมครับ
character ของผมนะครับ ก็จะมีเป็นคนที่แคร์สายตาคนรอบข้างครับ เวลาคนอื่นรู้สึกไงกับเรา เราก็ต้องแบบรู้สึกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จุดเด่นก็คือความน่าค้นหาครับ เพราะว่าบางครั้งจินก็ดูเป็นคนที่แบบไม่ได้เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยครับ น้ำตาก็คือไม่ให้เพื่อนเห็นแม้แต่สักหยดเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้ก็เลยใส่แว่นใช่ไหม
ครับบีบอมนะครับบีบอมเป็นคนโลกส่วนตัวสูงครับ เป็นคนจริงจังกับความรัก
อืมแล้ว character ของเราแต่ละคนอ่ะมันแตกต่างจากความเป็นตัวตนของเรายังไงบ้างคะ
ของบีบอมอ่ะผมค่อนข้างคล้ายเลยครับ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ แต่ก็มีส่วนที่ไม่ไม่เหมือนเหมือนกันครับ
ครับของผมส่วนที่ไม่เหมือนนี่ก็คือ การที่ชอบเก็บอะไรไว้คนเดียว เพราะผมอ่ะเป็นคนที่แบบมีอะไรผมก็ชอบพูดกับเพื่อนตลอดเวลาครับว่าเฮ้ยรู้สึกไม่โอเคอะไรอย่างงี้แบบมาอยู่ด้วยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบมาช่วยปลอบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
และและเหมือนยังไง
มันไม่เหมือน
สิ่งที่เหมือนนะ
เขาทำไม่เหมือน
ก็ตอบไปเถอะ
โอเคครับ
<laughs> มีอะไรที่เหมือนบ้างอะ
สิ่งที่ สิ่งที่เหมือนนะครับ ก็ผมว่าเป็นเรื่องการเข้าสังคมอะไรเงี้ยครับ ผมว่าก็ตามวัยผมผมว่ามันก็เหมือนนะครับ การที่แบบอายุไล่ๆเลี่ยกันกับคนในบทอะไรเงี้ยครับ
ครับ ของผมสิ่งที่เหมือนนะครับ จะเป็นเรื่องรักอิสระครับ เป็นคนมีมุมมองชีวิตที่คล้ายกันครับ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนน่ะก็คือมุมมองความรักครับ
อ
มุมมองคืวามรักของบีบอมเนี่ยค่อนข้าง
ม
บูชาความรักนิดนึงครับ เป็นคนรักจริงรักแรง
อืม
ค่ะแล้วในเรื่องเรามาเจอกันได้ยังไงสองคนเนี้ย
หมายถึง
ในเรื่องในเรื่อง
พูดได้ไหมนะผมจำได้
จำได้ไหมเนี่ย
ก็
แง้มแง้มเอาก็ได้อะ
อ่ะจำได้ก็พูด
<laughs>
ก็ฝากอ่านหนังสือกันด้วยนะครับผม <laughs> ก็จะเป็นงานกิจกรรมรับน้องครับ เดี๋ยวก็รอดูนะครับ
อืมแล้วคู่เราอ่ะมีอะไรแบบจุดเด่นอะไรที่แบบเฮ้ยเด่นกว่าคู่อื่นแบบความพิเศษที่แฟนๆจะได้เห็นจากคู่ของเราบ้างค่ะ
โอ้
ของผมผมว่าน่าจะเป็นความเป็นหมา อย่างอย่างที่เป็นชื่อแก๊งผมเลยความเป็นหมาคือแบบ มันมีความที่แบบแซดอะไรเงี้ยมันดูแบบ มันน่าดึงดูดดีนะ ความที่แบบเรามีอะไรก็แบบเป็นจ่อยตลอดเวลาอะไรเงี้ยแบบ แต่ก็ไม่บอกคนอื่นนะว่าเราเป็นอะไรก็ก็จ่อยแบบ
นี่ไงสิ่งที่คล้ายกับตัวจริงอ่ะ
เหรอเหรอ
ก็คือตัวจริงก็มีความจ่อย
ไม่รู้ต่อ
จริงเหรอ
อยู่บ้างใช่ไหม
จริงเหรอ
ใช่
อ่ะ
ก็ถ่ายด้วยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วมีอะไรที่เราเข้ากันดีกันเป็นพิเศษ
อืมถ้าเข้ากันดีเป็นพิเศษก็รู้สึก เราก็คุยกันหลายเรื่องเนาะ อย่างเช่นเรื่องที่แบบที่ตอนที่พี่โน่ไปเรียนเป็นยังไงที่บ้านพี่โน่เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
เขาจำได้ปะ
จำได้ดิ
โอเค
อยากรู้นะ
บ้านพี่อยู่ไหน
ลาวไงพี่
จังหวัดไหน
อันนี้จำไม่ได้อะ
โอเค
เออ
อ่ะแล้ววันนี้เราสองคนมาถ่ายทำฉากอะไรคะเนี่ย
ครับ
ฟุตบอลครับ
เออเป็นสนามฟุตบอลนะครับก็จะไล่เก็บให้พยายามให้เสร็จให้ให้ทันนะครับ
ใช่ แล้วก็วิ่งตั้งแต่เช้าแล้วครับตอนนี้
อืม
บ่ายสองครับ
ได้ปะทะกันในสนามบ้างไหมคะ
ผมเพิ่งเตะขาเขาไปเองครับ
หุยนี่นี่ขาเจ็บก็คือเราเตะเขาใช่ไหมเนี่ย
ขาเจ็บ ใช่ รักกันจริงปะเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ
เนาะ
นั่นน่ะสิใช่ไหมเตะเราทำไมอ่ะ
มันเผลอไง
อ๋อเผื่อเผื่อ
จำผิดคนก็เลยเตะไป
โอ
มันเผลอหรือมัน
้
มันเผลอหรือมันเขิน
นี่เขินแล้วเตะเหรอครับ
เออเขินเราเตะ
อ่ะเดี๋ยว
เออนอกบางคนแบบแก้เขินแล้วก็เตะเลยอย่างเงี้ย
อ่ะงั้นจะเขินบ่อย
<laughs> อย่าเลยสงสาร
เอ๊ะ
ถ่ายทำเป็นไงบ้างคะกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตามที่ผู้กำกับบอกก็แปดสิบห้าครับ
ๆครับจบอันนี้ก็น่าจะเก้าสิบ
โอ้โห
<laughs> แล้วทั้งคู่ของเรามีอะไรจิ้นจิ้นฟินฟินให้กับแฟนๆได้ติดตามบ้าง
อันนี้ต้องรอดูอะครับ spoil ไม่ได้
โหสักนิดนึงก็ไม่ได้เหรอ
ผมว่า love scene มัน ค่อนข้างดีอยู่นะ
จอมรู้สึก
อืม
ดีป่ะ
จอมรู้สึก เต็มที่สุดแล้วอ่ะพอใจมากเล่นถึงตัวละครจริงๆ
ครับ
อ่ะแล้วการร่วมงานของทั้งสองคนนี้แบบคือยากไหม เราเราแบบเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนถูกไหม เรามีวิธีการปรับจูนกันยังไง
อ่า
แรกๆอาจจะรู้สึกว่ามันยากนะครับแต่สำหรับจอมจอมรู้สึกจอมเข้ากับคนอื่นได้ง่ายอ่ะจอมก็เลยรู้สึกไม่ไม่มีปัญหาอะไรครับแล้วแค่เหมือนเจอเพื่อนใหม่ทำความรู้จักมากันใหม่อะไรเงี้ยครับ อืม
อ่ะแล้วเรื่องนี้มีอะไรแบบพิเศษกว่าเรื่องอื่นที่แฟนๆจะต้องติดตามบ้าง
สิ่งที่พิเศษก็คือเราจะเน้นเรื่องแบบเตะบอลกันจริงจังมาก ใช่ไหม
ก็คือทั้งเรื่องไม่ทำอย่างอื่น
ในเรื่องอ่ะผมเตะขาไปหลายคนมากครับ
อันนี้เราเรื่องเดียวกันใช่ไหม
เรื่องนี้กัน
โอเค <laughs> ก็ความพิเศษของเรื่องนี้นะครับก็เป็น สิ่งที่รู้สึกว่า นักแสดงก็ไม่เหมือนกันละหนึ่งถูกไหมบทเนื้อเรื่องเรื่องราว background ของตัวละครอะไรเงี้ยมันก็ต่างกันหมดแล้วครับ
ใช่
ผมว่ามันก็
ผมว่า character แต่ละคนสิบคนนะครับค่อนข้างจะ unique แตกต่างกันทุกคนเลยครับก็เลย
อืม
จะเป็นภาพจำได้ดีครับ
อืม แล้วอย่างโน่โน่เองก็เป็นลูกครึ่งด้วยถูกไหมคะแล้วเรามีวิธีการทำความเข้าใจกับบทยังไง
ใช่ครับ
เราภาษาเป็นอุปสรรคของเราไหม
เอออยากรู้จริง
เออ
ตอนแรกอ่ะโน่ก็ใช้ภาษาไทยปกติเวลาคุยกับเพื่อนครับแต่พอได้มารับเล่นซีรีส์อ่ะเราก็ต้องทำการบ้านเพิ่มด้วยการอ่านหนังสือ
อ่ะ
อ่านหนังสือ อะไรก็ได้อ่านก่อนนอนนะครับจะได้แบบ
อะไรครับ
นิทานอะไรเงี้ยอ่านนิยายแล้วไง
อ๋อไม่แล้วทำไม
เออแล้วก็อ่านแบบหนังสือหลายๆแบบ
อ๋อคือเพื่อนเพื่อนที่ต่างประเทศก็คือพูดภาษาไทยแล้วป่ะหรือ
เพื่อนที่ไทยดิ
อ๋อพี่อ๋อพี่ย้ายมาอยู่ไทยเหรอ
ครับ
อ๋อโอเคผมถามแทนได้ใช่ไหม
อ่าได้อ่าอ่าอยากรู้อะไรกับพี่เขาบ้างเออ
แล้วก็
โอ้โห
เราอะ <laughs>
ถามตรงนี้เหรอ แล้ววันนี้เป็นไงครับถ่ายเหนื่อยไหมครับ
โอ้โห
เหนื่อยตาลอยแล้ว
อ่ะแล้วเราอะเหนื่อยไหม
ก็ยังไม่ได้พักเลยนะผมอะถ่ายทุกซีนเลยนะ
ตาเป็นไรเนี่ย
อ๋อ
ไม่เอา
เอออัปเดตหน่อยค่ะตาวันนี้ของเราเกิดอะไรขึ้น
ตามันแห้งครับ
อืมหนูหนูจะถอยไปสิลูก
อะไรอย่างงี้ ขอโทษครับขอโทษครับ ไม่เมื่อยเนาะ
ตามันแห้งเนาะ อืมอ่ะแล้วอย่างจอมเองจอมเรียนเอ่อวิศวะอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่ครับจำเรียน จำเรียนวิศวะอยู่แล้วครับ
อ่ะได้เอามาได้เอาอะไรแบบมาใช้ในเรื่องนี้บ้างไหม
ก็ได้มาอะไรเอามาใช้ไหมใช้นะเวลาผมเรียนอะไรเงี้ยบางครั้งเวลาผมทำเงี้ยผมทำจริงๆนะเวลาทำโจทย์อะผมนั่งทำจริงๆว่าแบบโอ้แต่มันยากมากเลยอะเพราะมันคนละคนละสาขาไง
อือหือ อ่า
ครับ
อ่ะอย่างนิยายเรื่องเนี้ยมันเป็นนิยายที่อยู่ในเว็บไซต์มาก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วเขาก็มีแฟนนิยายของเขาแล้วอย่างของเราเองเรากดดันไหม
กดดันไหมกดดัน ผมกดดันนะสำหรับผมกดดันเพราะเพราะว่าแฟนคลับก็คาดหวังไว้สูงซึ่งผมก็ ทำออกมาให้มัน อยากทำให้มันดีกว่าที่เขาคาดหวังไว้อีกอะทุกคนจะได้แบบรู้สึกดีแล้วตัวผมก็รู้สึกดีไปด้วยอะ
อือหือ
ผมรู้สึกแบบทุกคนอุตส่าห์รอมาตั้งนานเพื่อจะทำให้อันนี้เกิดมาเป็นเรื่องจริงขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมก็อยากทำให้มันเต็มที่ที่สุดอะครับ
ครับ
แล้วเราล่ะ
ของโน่ไม่ค่อยไม่ค่อยกดดันครับ เพราะโน่ไม่ชอบความกดดัน
อืม
อ๋อก็คือ
อ่าแต่เราก็ต้องคิดแบบ วางแผนอะไรเงี้ยทำตามโจทย์ที่แบบ ที่เราวางเขาเรียกอะไร เราตีตัวความหมายตัวละคร
เราตั้งโกเอาไว้ใช่ไหม
เออ
เออ
อ่ะ
เรา
เปรียบเสมือนเป็นฟุตบอล
ทำสเลทให้มัน
เราทำความเข้าใจกับตัวละครอะไรเงี้ย
เออ อ่า
เราก็ต้องอ่านหลายๆรอบเพื่อ แล้วผู้กำกับก็บีบมาอีกทีครับเรื่องตัวละครแต่เราก็ต้องทำการบ้านด้วยครึ่งหนึ่งครับ
อืม
สุดท้ายแล้วฝากซีรีส์หน่อยค่ะ
ก็ฝากซีรีส์นิติแมนแฟนวิศวะด้วยครับก็ พวกเราตั้งใจจริงๆนะครับทั้งสิบคนเลยนะครับไม่ใช่แค่ผมสองคนนะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมีแถลงข่าวเดือนกลางมี
กลางมีนา
กลางเดือนมีนาครับ
นานะครับ แล้วก็ฝากติดตาม ไอ จี Plant N ด้วยนะครับ P L A N T dot N นะครับ
โอเคอ่าแล้วแฟนๆจะติดตามเราสองคนได้ทางช่องทางไหนคะ
ไอไอจีครับไอจีของโน่ก็คือ โน่ภูหลวง N O H P H O U L U A N G ครับ
ครับของผมขอฝากไว้แค่หกตัวเท่านั้นนะครับ อินสตาแกรมนะครับ J O M T K ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ